สวัสดีครับและนี่ก็คือสาระถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับใจเย็นๆครับยังไม่ทันเล่าอะไรเลยนะครับแอดมินไปดูคำแนะนำสำหรับการทำคลิปเขาบอกว่ามีควรพูดชวนผู้ชมในกดติดตามตั้งแต่ตอนต้นคลิปแต่ว่าแอดมินจะลองพูดดูนะครับถ้าสังเกตแอดมินแทบจะไม่ได้พูดให้คนที่กดติดตามเหตุผลก็คือลืมครับเรื่องราวในพม่าก็ยังมีเรื่องราวที่น่าติดตามอยู่อันนี้ก็ท่ามกลางการปะทะกันปะปายแล้วก็มีข่าวการสูญเสียทุกวันส่วนมากเป็นฝ่ายของทหารพม่านะครับสำหรับการเจรจาระหว่างทหารพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์อันนี้แอดมินคิดว่ามีการคุยกันตลอดเวลาแต่ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ในบางกลุ่มนะครับกลุ่ม PDF ก็ยังมีบทบาทอยู่เหมือนกันส่วนพม่าดูทรงแล้วจะเล่นเกมดึงยาวนะครับทดสอบความอึดแล้วก็สายป่านเพราะว่าการปะทะเอาจริงก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น สิ่งที่น่ากังวลก็คือคลังแสงของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับว่าจะเล่นเกมในได้ยาวแค่ไหนหากสู้พร้อมที่จะปะทะแบบยืดเยื้อหรือไม่กองทัพเอกราชกชินก็คงมีศักยภาพมากที่สุดในบรรดากลุ่มต่อต้านนะครับเดือนที่ผ่านมาเดือนสิงหาคมตลอดทั้งเดือนเนี่ยก็มีการปะทะกันอย่างหนักเหมือนกันถ้าเราดูจากสื่อท้องถิ่นจำนวนการสูญเสียของทหารพม่าจะมากมายมหาศาลนะครับอันนี้ถึงขั้นกองทัพพม่านี่ใกล้จะล่มสลายไปแล้วช่วงนี้ทหารพม่ากำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่ส่วนรัฐบาลเงาอย่าง NUG ก็ยังอยู่นะครับยังมีบทบาทกับมวลชนโดยเฉพาะกับกลุ่ม PDF หรือว่ากำลังปกป้องประชาชนนะครับส่วนความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลเงา NUG กับกลุ่มชาติพันธุ์นี่ไม่ดีมากนักจะดีหน่อยก็กับกองกำลังของรัฐชินเท่านั้นนะครับแต่ว่ากองกำลังของรัฐชินหรือว่า CNA เนี่ยก็ไม่มีบทบาทอะไรในการต่อต้านพม่านะครับ สำนักข่าวอิราวดีรายงานความเสียหายของกองทัพพม่าประจำเดือนสิงหาคมออกมานะครับโดยอ้างข้อมูลมาจากรัฐบาลเงา NUG โดย NUG รายงานว่าตลอดเดือนสิงหาคมทหารพม่าเสียชีวิตไป580นายนะครับแล้วก็บาดเจ็บประมาณ190นายจากการปะทะกับกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ PDF จำนวน443ครั้งนะครับส่วนพลเรือนเสียชีวิตไป73คนบาดเจ็บ45คนจากการโจมตีของทหารพม่า129ครั้งอันนี้น่าจะนับเฉพาะชาวบ้านที่ถูกลูกหลงไม่นับกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ PDF นะครับ NUG มีการรายงานว่ามีการปะทะกันหลายที่ยกเว้นรัฐยะไข่นะครับที่ไม่มีการต่อต้านทหารพม่าซึ่ง NUG มีการเอ่ยถึงรัฐยะไข่ในทำนองนี้หลายครั้งเท่าที่แอดมินตามข่าวมานะครับซึ่งจริงๆก็มีหลายที่ที่ไม่มีการปะทะกับพม่าเหมือนว่า NUG เนี่ยต้องการตอกย้ำมันมีที่มาที่ไปนะครับระหว่างรัฐยะไข่กับพรรค NLD ของนางองซานซูจีไม่ถูกกันนะครับนั่นคือบทสรุปเพราะว่าตอนพรรค NLD เป็นรัฐบาลพม่านะครับสัญญาว่าจะตั้งคนของรัฐยะไข่เนี่ยเป็นมุขมนตรีรัฐยะไข่แต่ว่าสุดท้ายแล้วพรรค NLD นะครับตั้งคนของตัวเองเนี่ยมาเป็นแทนเลยขาดกันนะครับ พอเกิดเหตุการณ์ทหารพม่ายึดอำนาจมีการประท้วงซึ่งก็เป็นการรณรงค์ของพรรค NLD กองทัพอารักันจึงห้ามประชาชนในรัฐยะไข่ออกมาประท้วงให้อยู่เฉยๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ากองทัพอารักันเนี่ยอยู่ข้างทหารพม่านะครับกองทัพอารักันไปรบกับพม่าร่วมกับ KIA ของกชิน TNLA ของปะหล่องและก็โกกั้งแต่ว่ากองทัพอารักันเนี่ยไม่อยากให้ประชาชนรัฐยะไข่เนี่ยไปร่วมมือกับพรรค NLD เพราะว่าโดนหักหลังมาแล้วนะครับเรื่องนี้หลายคนนี้เข้าใจผิดคิดว่ากองทัพอารักันนี้เข้าข้างพม่าไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ NUG ก็พาดพิงถึงรัฐยะไข่นี้เป็นประจำว่าไม่ต่อต้านทหารพม่านั่นคือเรื่องราว NUG รายงานแจกแจงออกมาอีกว่าในเดือนสิงหาคมนะครับทหารพม่าปะทะกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ 81 ครั้งปะทะกับกลุ่ม PDF 57 ครั้งเป็นการลอบสังหาร 74 ครั้งเป็นการวางระเบิด 94 ครั้งนะครับเขตที่มีการปะทะกันหนักสุดก็คือเขตสกายเฉพาะที่เขตสกายทหารพม่านะครับเสียชีวิตไป 222 นายบาดเจ็บ 59 นายพลเรือนเสียชีวิตไป 37 คนบาดเจ็บ 8 คนรองลงมาเป็นเขตย่างกุ้งมีความรุนแรงเป็นการระเบิด 37 ครั้งนะครับแล้วก็มีการปะทะกัน 14 ครั้งนี่คือตัวเลขรวมเฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะครับและตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยมีพลเรือนเสียชีวิตรวม 1,046 คนถูกจับกุมไป 7,876 คนนะครับนั่นก็คือการรายงานของสำนักข่าวอิราวดีโดยอ้างข้อมูลมาจาก NUG นะครับแอดมินต้องบอกที่มาที่ไปของข่าวนะครับจะบอกว่าชาวบ้านบอกว่าอันนี้ไม่ได้และนี่ก็คือสาระถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ